เอ่อเอ่อ <coughs> เอ่อเราต้องพูดไฮไลท์เปิดคลิปเอ่อครั้งแรกเอ่อ เอาเริ่มไงดีวะเนี่ยเอ่อ <coughs> พร้อมนะครับทุกคนพร้อมนะครับเอ่อจะพูดเลยนะครับนะจะพูดจะพูดเลยนะจะพูดแบบเปิดคลิปแบบไฮไลท์มามาโอเคสาม สอง หนึ่งเอาละครับสวัสดีชาวเจ็ดโหลกันทุกท่านด้วยนะครับในวันนี้นะครับทางพี่เนม MNJ TV นะครับจะพาครอบครัวหัวฟ้านะครับมาทำ challenge สร้างบ้านนะครับเราคนที่สร้างบ้านไม่เป็นอย่างพวกเราเนี่ยแต่ว่าก็อยากจะสร้างนะครับเพราะว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์ต่อไปโดยการอยู่ในบ้านที่เราสร้างเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในคลิปหน้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะต้องสร้างบ้านแข่งกันให้สำเร็จนะครับแต่ว่าการสร้างบ้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการสร้างบ้านเลยสักคนเพราะว่าพวกเราเนี่ยคือเด็กติดเกมกันทั้งแก๊งเลยนะครับผมและแถมนะครับยังเจออุปสรรคมากมายนะครับทั้งฝนตกรถติดแดดออกนะครับผมงูนะครับน้ำท่วมนะครับหลายอย่างมากมายนะครับมาดูซิว่านะครับในวันนี้นะครับพี่เนมนะครับจะพาทุกคนในครอบครัวหัวฟ้านะครับผมสร้างบ้านกันได้สำเร็จหรือเปล่านะครับขอให้มันไม่ต้องออกมาเป็นบ้านนะครับขอแค่มันออกมาเป็นอะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถอยู่ได้ข้ามคืนนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่านะครับในวันนี้เราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมเออ
เฮ้ยงูงู
เออพูดดีป่ะเออ เออ เนี่ยครั้งแรกเนาะ พูดดีไหม อ่ะโอเคครับขอบคุณครับผมไปรับชมคลิปได้เลยครับ เอาละครับก็เจ็ดโหลนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ในวันนี้นะครับเราจะแบ่งทีมกันสร้างบ้านนะครับแล้วเราเนี่ยจะต้องอาศัยอยู่ในบ้านทั้งคืนเราจะแบ่งกันเป็นสามต่อสามนะครับผมคือผมแน่นอนก็ต้องเป็นหัวหน้าช่างทีมหนึ่งอยู่แล้วนะครับลูกทีมผมก็คือ
ผมครับ
กูอยู่นี่แล้วเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมุกมึงอีกแล้วนะ ปั่นไส้มาเหรอพี่
ผมจบวิศวกรรมศิลปศาสตร์มา
ผมจบคณะคณะอะไรดีวะ
คณะ
คณะหมูกรอบ
ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น
หัวหน้าทีมเหลี่ยมนะครับผม
ทีม
เหลี่ยม สองเหลี่ยม
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการแบ่งเงินทีมละ ห้าพัน บาทนั่นเองครับผม เงินเหลือก็เอาไปได้เลยไปเดี๋ยวเราออกเดินทางไปซื้ออุปกรณ์ช่างกันเลยครับผม
จากไลแมนพร้อมครับ
ยังไงแมนมาแล้ว
โดยเฉพาะจารทีมอะจังไร
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ช่างแล้วนะครับหน้าก็มีสปงสปอนอะไรที่แบบจะเข้าก็เข้าได้นะครับติดต่อใต้คลิปนะครับขายเลยนะยาวเลยเราจะจำกัดเวลาสิบห้านาทีในการเลือกของ
โอ้สิบห้านาทีไหวไปเปล่าพี่
เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลากันในสิบวิแล้วกันนะครับ หนึ่งไปไหวแล้ว
ไอให้ให้พี่เสือเป็นคนนำเรามีแผนว่าไงบ้าง
ทำไมต้องมีเหี้ยเลย
เราเอาเสาก่อนต้องหาเสา
ไม้อ่างเหรอพี่อันนี้ไม้อ่าง
เออนี่เอาไว้เอาไว้รองกับพื้นได้นะบอลกับฟุกไปเลยเดี๋ยวพี่เคลียร์เองตรงเนี้ย
ต้องมีส้มป่ะพี่
อ่างไว้อ่างอ่างไว้อ่าง
อ่างยังไง
อ่างอ่าง
การ์ตูนนี่เกี่ยววะ
เฮ้ยเอาบ้านท่อไหม
บ้านท่อ
เออท่อเพราะว่าท่อมันจะมีข้องอต่อกันเลย
เออเออได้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 
ผมไม่รู้นะครับว่าทีมนู้นเขาจะเร่งรีบไปแค่ไหนนะครับแต่ว่าผมบอกกันเลยว่าการเร่งรีบตอนนี้มันจะสบายในอนาคตนะครับทุกคนครับ สองร้อยแปดสิบบาทเอาสองชุดเนาะอันนี้สองชุด
ไม่อยู่ตรงกลางเราต้องมีทิศกลางด้วยไม่งั้นมันจะ
ตอนนี้มันขาดอะไรแบบมั่งพี่ตอนเนี้ย
ไม่รู้ก็หา
เขาบอกว่าปูนอยู่ข้างในนี้นะครับตอนนี้เราไม่มีเวลาถ่ายไม่มีเวลาคุยกับกล้องนะครับต้องใช้สมาธิแล้วก็คิดไปว่าเราจะออกแบบบ้านยังไงนะครับทุกคนครับ
ท่อนี้เลย
กระดาษกันหมดแล้วเมื่อกี้เข้าไปครับ
ทุกคนครับตอนนี้คือพวกเรารอกันเสร็จแล้วตอนนี้เหลือเวลาประมาณสองนาทีแล้วนี่ตักรอดีกว่า
เสร็จแล้วอ่ะ เออเฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
เวลาแล้วทัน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 
ทันทันครับทันครับทันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับอันนี้เอาไปให้ลูกอาบน้ำ
แล้วนี่ซื้อท่อแป๊บมาทำไมครับ
อ๋อพอดีบ้านท่อน้ำแตก
เออ ธรรมดาครับก็คือบ้านแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับพวกเราเน้นแข็งแรงทนทาน
ใช่อันนี้เราเรียกว่าเร็วรวดเร็วแต่ว่าสองวิเสร็จ
ก็เหมือนจานทีมเลย
โอ้ยเหี้ยคือรู้เปล่าว่ามีเกมให้เล่นด้วยนะครับคุณเสือเตรียมตัวรับชะตากรรมแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูกันว่าบ้านผมหรือว่าบ้านพี่เสือใครจะดีกว่าสวยกันหรือว่าอยู่ได้มากกว่ากันครับไปคืนนี้ลุยกลับบ้านโอเคทุกคนครับตอนนี้เราเดินทางกลับมาถึงตรงที่สร้างบ้านแล้วแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือมันมืดมากๆฝนก็ตกลงมาปล่อยๆเฮ้ยทุกคนครับเขากำลังจะทำไฟถ้าไฟตัวนี้มันเปิดแล้วมันสว่างหมดอะได้ทำคลิปต่อครับแต่ว่าถ้าสปอตไลท์ที่ผมลงทุนซื้อมาเนี่ยมันไม่สว่างถือว่าจบครับ fail ครับวันนี้ ทุกคนครับตอนนี้เราแก้ปัญหาได้แล้วนะครับทุกคนพร้อมหรือยังฮะ
พร้อมครับ
ขนของขนของ
สู้ๆ
กล้องอยู่ไหนวะ
ไม่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนละทีมกันแต่คือพวกเราก็คือครอบครัวเดียวกัน
คนต่อคนต่อคนต่อแล้วไม่ใช่คนต่อ
คือถ้าลุยฝนเลยก็คือมันก็เปียกเลยอ่ะเปียกเลย
ก็ต้องเปียก โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมกันไม่รู้จะเริ่มได้หรือเปล่าแต่ว่าอยากจะทำคลิปนี้ให้คนดูได้รับชมจริงๆครับทุกคนครับ เราจะมีเวลาในการสร้างบ้านสองชั่วโมงนะครับผมทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับผมเราจะมีเกมกงล้อไร้โชคในเกมนั้นนะครับก็จะมี item แล้วก็มีกติกาที่จะพลิกเกมได้เดี๋ยวเรานะครับจะแยกย้ายกันไปประชุมก่อนกดไลค์ให้ด้วยนะครับฝั่งเราเนี่ยเราจะสร้างเน้นแข็งแรงอย่างที่ผมซื้อมาดูเหมือนกับว่าแพงนะซื้อมาร้อยก้อนแค่สามร้อยเอง
ใช่
งบประมาณที่เราใช้ไปเนี่ย สามพันสองร้อยแปดสิบบาททีมนู้นน่ะที่น่ากลัวที่สุดคือพี่เสือ
เพราะนั้นตัดกำลังเขาถ้าเจออะไรเงี้ยเอาพี่เสือคนแรก
อืม โอเคเดี๋ยวต้องรอฝั่งนู้นประชุมเสร็จก่อนเดี๋ยวพวกผมขอคุยกันเป็นส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนครับ
ถ้าสมมุติว่าบ้านเราสูงเมตรหนึ่งมันจะแข็งแรงกว่าข้อดีของบ้านเราคืออะไรดีม
เฮ้ย สะดวกรวดเร็วถูกย้ายได้
เออมันจะแข็งแรงหรือเปล่านะเดี๋ยวพายุเข้าก็ลมปิว
ใช่ พายุเข้าแล้วขนเข้าบ้าน
เออ
งบเราหมดไปทั้งหมด สามพั พันสองร้อย
นี่คือ สามพันสองร้อยเหรอเนี่ย
ก็อยากปากดีกันดิก็รอเสร็จก่อน ปากดีเกิน
อุ้ยฝนมาอีกแล้ว
มาตอนนี้ฝนลงมาตกอีกแล้วนะครับตอนนี้ต้องทุกคนต้องแข่งกันทำเวลาเอาชนะกับฝนให้ได้นะครับทุกคนครับจัดไป
ตลับเมตรเขาไปลื้อเขาไปลื้อมาแล้ว
นี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
ตกปูนเนี่ย
โอ้โหปุ๊กปิ๊กทำอะไรครับเนี่ย
ผมกำลังตีเส้นวัด เก้าสิบแปด
เอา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 ไม้ออกพี่เนม
ดูเหมือนทางนู้นเขาจะไม่มีตลับเมตรครับทุกคนครับเขามาขอยืมผม
ทุกคนครับเกิดการแย่งของกันเกิดขึ้นระหว่างทีมเอ็มเอโจแล้วก็ทีมจานถอยนะครับ
อะไรครับกลุ่มนี้รู้สึกว่าจะไปไกลมากเลยนะฝั่งนู้นนี่แบบยังไม่ไม่ไปถึงไหนเลย ยังวัดกันอยู่เลย
นี่เหรอ แล้วเนี่ยเอาไว้ทำอะไร แล้วเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เอาแล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เออถูกแล้ว
เงียบก่อน
มันใช้สองสองทาง
จะโดนพวกผมแล้วแหละเฮ้ย
ดูเหมือนว่าทีมนู้นเขาจะยังไม่เริ่มเลยนะครับทุกคนครับเฮ้ย ไส้เดือน
ปูนเสร็จแล้วพี่ปูนเสร็จแล้ว
สวัสดีเพื่อน
คือไอ้ครีมตัดท่อเราอ่ะมันพังนะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปขอความช่วยเหลือฝั่งนู้นนะเฮ้ยผมขอยืมเลื่อยได้ไหมครับ
ฮะ
ขอยืมเลื่อยได้ไหมครับ
ไปเรียกหัวหน้าคุณมาคุยกับผม
อะไรวะ
ลูกทีมคุณมาขอเลื่อยผมครับผมอยากได้ท่อของคุณอ่ะ
เออเอาให้เข้าไปมันเหลือๆครับ
ยื่นหมูยื่นแมว
ไม่เป็นไรแล้วค่อยไปขโมยกลับมาไปลุยลุยลุย
ดีแล้วพี่
เอามาอีกเอาอีก
ตอนนี้ปัญหาของเราคือการผสมปูนครับเราไม่รู้ส่วนผสมและก็รายละเอียดที่แน่ชัดก็ขอเอาไปแบบกลางๆแล้วกัน
ทีนี้เขาไปไกลมากนะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วตอนนี้
ครับประมาณนั้นครับ
รู้ไงดีครับขนาดตอนทำตอนกลางคืนนะครับทุกคนครับตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เอาขอคืนครับเอาพ่อผมคืนมาครับผม
ครับได้ครับผมไม่เป็นปัญหา
เฮ้ยเดี๋ยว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 นอนได้สามคนปะเนี่ย
อะไรครับ
เบียดกันเกินไปปะเนี่ย
เออมันนอนยังไงสามคน
แคบอ่ะ
ทำไมคุณไม่ดูสภาพตอนที่คุณมาขอของของผมเลยอ่ะฮะ คือเขามาว่าเราพวกเราได้ไงวะตอนเขามายืมของเราเรายังให้อ่ะ
เป็นช่างคือยังไม่มีถุงมงถุงมือ
ถ้าผมจะทำแบบรวดเร็วแบบนั้นไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรไม่ได้คิดอะไรก็ก็ทำได้เดี๋ยวรอเกมกงล้อมาไลฟ์โชคมาเจอกัน
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่เสือก็จะทำการดมกาวโชว์นะครับทุกคน
อาดีฟังตามพี่นะกาวทากาวที่ตูดเลย
อ๋อใช่ขอขอโทรศัพท์พี่เสือได้
วางมือก่อนครับวางมือก่อนตอนนี้นะครับเรามีกิจกรรมนะผมวงล้อไลโชคนะครับเราจะให้ส่งตัวแทนหนึ่งคนนะสุ่มวงล้อตรงนี้ซึ่งในแต่ละวงล้อนะก็จะมีหัวข้อส่งลูกทีมไปแกล้งหรือว่าไปขโมยของอีกฝ่ายหนึ่งมานะหรือว่าจะเป็นขโมยลูกทีมของอีกฝ่าย
ใครจะเป่ายิงชุบกับผมครับ เอาสามเป้ามา
ชุบชูชุบหนึ่งศูนย์ ชุบชูชุบ ชุบชูชุบ
เอาแตกแล้วหรอ เฮ้ยแหละเล่นลีลาเด็กเฮ้ย
ชูชุบ
เฮ้ย พี่เอาให้ได้พี่
ชุบชู
เย้ ปุ๊บไปไปหมุนไป
คอมโบ
ขโมยลูกเดียว งั้นคนที่ผมจะเลือกคือพี่เสือ
สิบนาทีนี่ กู
ฟังนะฟังนะขโมยลูกทีมเนี่ยคือเราจะขโมยใครก็ได้ครับสองเลยคนที่ถูกขโมยมาต้องยอมทำตามพวกผมสั่ง
มา
มีเวลาสิบนาทีนะในการที่จะใช้ลูกทีมที่เราขโมยมาเนี่ย
โอเคครับงานแรกที่ผมจะใช้พี่เสือคือผสมปูนครับ
เฮ้ยต่อให้แน่นนะต่อให้แน่นทำไง
หมุนฮะหมุนฮะไม่ไม่มีเวลาสอนครับ
ครบสิบนาทีแล้วนะครับผม
เฮ้ย
ไม่
ไม่ใช่พี่เราจะสูงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ตอบลองมีไม้ลองดูก่อนเอ้ย ผมขโมยแล้วครับผมบอกเลย
เฮ้ยอะไร
เขาเขามาเอง
เขามาเอง
ไปตักปูนไม้ผมไปไปไป
อยู่ทีมนั้นกูก็ทำอยู่ทีมนี้กูก็ทำใครไม่เอาเป็นสามีไม่ได้แล้วนะ
พูดทุกรอบเลยอ่ะมันเขาอิจฉาเราหรือเปล่า
ทุกคนวางมือครับทุกคนวางมือตอนนี้ครบสิบนาทีแล้วครับตาต่อไปนะเราจะให้ฝั่งนี้นะครับผมเป็นคนหมุน
พี่เดี๋ยวลอง
ขอแกล้งมันทีเถอะกูหมันไส้
อะไรวะได้อะไรอ่ะ
ขโมยของอีกฝ่าย
ขโมยปูนไปเออขโมยดีมาดิ
หนึ่งสองสาม
จะยกได้หรือเปล่า
สรุปแกล้งใครกันแน่ ผมตักปูนมาแล้วครับ
ผมตักมาแล้วครับผม ธรรมดาฮะทีมนี้ใช้หัวทีมนั้นใช้แรง
มันต่างกันอยู่แล้วครับ
อันนี้ไม่ได้ขิงหรืออะไรนะครับคุณขโมยมาทำไมเหรอครับผมผมไม่เข้าใจจริงๆเลยอ่ะ
คุณน่ะ
มาเอารถมา
อ่าทำเป็นหูทวนลมด้วย
ทางด้านนี้เขาเริ่มปูแล้วนะตอนนี้บ้านหลังนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับเนี่ย
พูดเยอะเจ็บคอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
นะครับ
โอ้โห
เร็วครับเร็วมากโดยเฉพาะจารทีมนี่โคตรเร็วเลย
โครงสร้างเสร็จ
อะไรนะ
<laughs> เร็วเร็ว ลำบากไหมครับทางนี้แบบปูนเหลือน้อยเหลือเกิน
ไม่เป็นไรครับยังเหลือกระมังหนึ่งผมว่าคุณไปสัมภาษณ์ทีมคุณดีกว่าฮะ
โอ้โหอันนี้คุณแบบแข็งแรงมากเลยนะครับยกทีทีละสองก้อน
คือตอนแรกผมก็คิดว่าจะทำอะไรง่ายๆแหละครับแต่ว่าผมอยากจะทำอะไรแบบที่มันยิ่งใหญ่แบบแบบทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อคนดูครับ
หล่อเลย
ทุกคนวางมือครับผมทุกคนวางมือครับครบสิบนาทีแล้วของที่ขโมยมาเราจะต้องคืนเขาด้วยนะ
ไม่ต้องเอาเองครับ
ไม่เป็นไรครับนี่ครับดูครับดูครับ
แขนแล้วตอนนี้ปวดแขนแล้ว
เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาด้วยการที่เราจะเอาไม้ปักลึกๆแทนแล้วเลยเอาลงมาลงมาลงมาผมจะไม่ยอมทำให้คนที่เชียร์ผมผิดหวังแน่นอนฮะ
ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ดีครับ
เนี่ยบ้านที่มันใช้ได้จริงอ่ะมันเห็นผลแป๊บเดียวสงสารแต่แม่ปลาบู
โอเค ไว้โอเค
เดี๋ยวพี่แกะมาแล้วตอนเนี้ย
ตกแรงมากเลยครับทุกคนดูดิ
เฮ้ยไปพักได้เลยเดี๋ยวพี่จะลุยคนเดียว ปัดตรงฝั่งนู้น
ไประวังหน้ากันนะ
โอเคนะคุณผู้ชมตอนนี้คือแบบว่าฝนตกหนักมากนะแบบ
มาก่อนเดี๋ยวพี่ตัดเอง
พื้นน้ำท่วมแล้วตอนนี้
พ่อเลยลูกพ่อเลยพี่ ไปพี่ยกยกยก
โอ้ย
อย่าเหยียบน้ำอย่าเหยียบน้ำ
เฮ้ยกูว่าเข้าบ้านก่อนดีกว่าเข้าบ้านเข้าบ้าน
ก่อนยุติยุติ
โทรศัพท์พี่อยู่นู่นเลย
ไปเดี๋ยวไปเอามันไม่ไม่ต้องตัดกระแสไฟก่อนไฟอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้บอกบอกโพนี้บอกโพนี้
ไปไปไป ตอนนี้คือคนที่เขาเข้าไปนะครับเขาต้องเสี่ยงกับกระแสไฟที่มันจะช็อตอันนี้ผมพูดจริงนะไม่ได้ทำให้คลิปมันตื่นเต้นนะไม่ไหวปล่อยมาเลยไม่ไหวปล่อยมาเลย
ต่อแล้วพี่ต่อแล้ว
โอเค
เอ๊ะ
คือตอนนี้เราลืมของไว้ตรงนั้นเยอะมากตอนนี้ไฟมันช็อตผมว่าเป็นห่วงน้องๆนะครับเดี๋ยวเราขอทำการเคลียร์เรื่องไฟทั้งหมดก่อนแล้วเราจะมาทำต่อในวันพรุ่งนี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผมโอเค สวยมากสวยมากเดี๋ยวเราต้องเหลือเก็บของนะครับผม รีบระวังน้ำนะเฮ้ยงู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  เฮ้ย
เชี่ยงู
ของอยู่ตรงนั้นหมดเลยอ่ะเอ้ย
ไว้พรุ่งนี้เช้าดีกว่าพี่
เชี่ยถอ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 ย
งูงู
เออดิเห็นใจดีเลยถ้าคืนนี้เราเราเรานอนอ่ะมันมานอนแน่นอน
โอ้ย
โอเคครับก็เอาเป็นว่านะครับถึงแม้ว่าเกมเราจะเป็นยังไงจะแพ้จะชนะคือเราคือครอบครัวเดียวกันเว้ยทุกคนแต่เราต้องห่วงความปลอดภัยของคนในสมาชิกในแก๊งก่อนนะทุกคนครับ ทำต่อไม่ได้แล้วผมอาจจะปิดคลิปก็ได้พี่
ดีม
ดีมเป็นอะไร
คือแล้วแต่ตอนที่
พี่ว่าเรามาช่วยกันไหม
คือจะรวมทีมกันใช่ไหม
ใช่เพื่อรวมทีมสร้างเป็นเป็นหลังเดียวเลยช่วยกันให้มันเสร็จให้คลิปนี้มันจบอย่างน้อยมันก็ความตั้งใจของพวกเราทุกคนเลย
มา งั้นเอาอย่างนี้ตอนนี้งบประมาณของเราอ่ะมันยังพอเหลืออยู่ไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มช่วยกันสร้างดีปะ ดีปะดีม
ครับดี
เอาใครเอากู ไปโอ้ เราเนี่ยได้ออกเดินทางไปซื้อของกลับมาแล้วนะครับงบประมาณที่พวกเรารวมกันทั้งหมด สามพันหกร้อย บาทเงินที่ใช้ไปทั้งหมดคือ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทตอนนี้เราต้องขนของลงหลังกระบะแล้วเคลียร์ตรงที่เก่าที่เราทำไว้แล้วก็สร้างบ้านหลังใหม่ที่เราวางแผนไว้นะครับทุกคนครับนี่ของออก ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะปูพื้นด้วยไม้อันนั้นนะครับให้มันเป็นกลายเป็นพื้นเรียบนะครับผม ตอนนี้แผนของเราจะเปลี่ยนใหม่ใช้เป็นบ้านไม้แทนนะครับตอนนี้เราซื้อเสามาห้าต้นนะครับแต่ว่าเสาหนึ่งต้นเนี่ยมันค่อนข้างยาวเกินไปผมว่าเราต้องใช้
เสามันสี่
เรื่อย ตัวอะไรพี่
หัวกูดิ ไอ้เหี้ยตัว คนนั้นก็สองคนนี้ก็ไม้
แล้วต่อไปเราก็จะเริ่มขั้นตอนการตัดไม้ครับตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการวางแผนเพื่อให้ไม้มันประหยัดที่สุดนะครับ ไว้ครั้งแรกเลยนะครับทุกคนในชีวิตที่ผมทำงานแบบเนี้ยทุกครั้งแรกปะ ก่อนนะ
ครั้งแรกครับผม
ไป
ปกติอยู่แต่หน้าคอม
ใช่
เฮ้ยเป็นไรพี่เป็นไรเฮ้ย
เอาเฮ้ยฝั่งนู้นเขาเป็นไรอ่ะ
เป็นไรมังกรมันตีตะปูผ้ามันโดนมือพี่
เฮ้ยมาดูดิ
เหมือนเนื้อหลุดเลยอุ้ยเดี๋ยวจะแสบแสบ
ไปไปพุกพุกพุกเข้าข้างในก่อนกลับไปก่อนไอ้ดีมดีมช่วยก่อน
โทษทีพี่ผมโทษทีพี่
เป็นไงบ้าง
คือหัวตะปูผมตอกลงไปแต่ผมตอกแรงเกินคือมันฉลับไปโดน
เออไอ้กรเป็นคนงาน
ไม่ไหวพักก่อนนะ
ไม่ไหวพักก่อนได้พี่ผมขอโทษพี่
ไม่ไม่ไม่พี่ผมมันตก
ขอโทษพี่ขอโทษ
มันอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเกิดเรื่องกันได้
หัวมันเล็กมากทุกคนแล้วมันตอกยาก
โอเคโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจานทีมตอบคำพูก็ได้ครับทุกคนครับ เฮ้ยไอทีมมันเตี้ยวะน่ะมึงตีออกมาทำไม
อะไร
มันไม่ตรงเนี่ยแล้วไม่ไปวางทาบกันยังไง
โอ้ยมันมันเบี้ยวตั้งแต่ตอนตอกลงไปขึ้นตะปูตอนแรกมันก็ตรง
จริงเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ตามมาแก้งานเพื่อนรักใช่ไหม
ไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนึกไว้ใจพี่เสือได้คนเดียวบ้างเนี่ย
สู้สู้สู้
เดี๋ยวตอนตอกลงให้พูดคำว่าโจโจนะโจ
สู้
โจ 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 เอ้ ขอบคุณคนชื่อโจด้วยครับผม
โจที่มีรถหลายๆคันปะ
โจ
อันนั้น
เออเออ
เอามาต่อแล้ว
ก่อนพักผมจะให้เพื่อนรักของผมโชว์ประสิทธิภาพตอกไม้ลงเสา
หน้าเขาก่อน
อะไรนะ
เมื่อกี้เนี่ยไปซื้อของช่างนะคนขอถ่ายรูปพี่เสือดรีมเมอร์พี่เนมพี่ทีมไม่มีเลยนะไม่มีบอกนายเนี่ยตอกลงเสาให้เรานะนายมี
เออ
เอฟ ซี เลยไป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 มาเอาเลยเพื่อน เฮ้ยโจโจ โจ โจไอ้พอพอไอ้เหี้ยเบี้ยวทำไมแต่ฝั่งนี้
อ้าว
ไม้เบี้ยวเลย
เฮ้ยมีอะไรบ้างมีอะไรกินบ้างโอ้อยากได้สปอนเซอร์จังเลยอ่ะช่วงพักอ่ะใช่เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะไปสร้างบ้านกลางน้ำนะครับช่วงพักแบบนี้มันก็อยากจะมีสปอนเซอร์ใจดีอะไรที่แบบเติมพลังให้กับพวกเราได้นะครับติดต่อเข้ามาเลยครับ
แซนด์วิช
ของจริงครับของจริงมาแล้ว
เราเหลือตอกตะปูตัวนี้ปุ๊บตรงนี้เราจะกั้นคอกสามเหลี่ยมเสร็จ
อันนี้ อันนี้วางอันนี้
เป็นคอก
เฮลเชิญได้ช่วยดันตรงนี้หน่อยครับผม
มันเลี้ยงไก่
ไม่ได้ อุ๋ม
เออ
อุ๋มอิ่มอุ๋มอิ่ม
มุมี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 
อะไรวะ
พอดีติดมาจากเมื่อคืนเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ไม่คิดนะไม่คิดนะหาไม่ขึ้นไปเลย ว้าวอ่ะ
มึงเต้นนะต่อให้นั้นเป็นผู้เบากับมากองเยี่ยมมากเหมือนกายภาพบำบัดเลย
มาไปมาก่อน
ทุกคนครับเดี๋ยวต่อไปเราจะทำหลังคากัน
หลังคาพี่คิดว่าทำแบบ slope ดีกว่าเพื่อให้น้ำมันไหลลงได้ข้างหน้าสูงหลังต่ำ
ใช่
ไม่ได้อ่าน่ะอย่างนั้นไง
และน้ำตกเลย
เนี่ยอย่างนั้น
slope ลง
เพิงหมาแงน
มีแรงว่า
อ่ะทำอ่ะยังไงโอ้ยโอ้ยพังพังมีแรงหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เย้
ตอนนี้เรากำลังจะแบบทาสีนะทุกคนจะหลีบอเนี่ยให้กูทา
ไหนวะพี่
<laughs> เข้าท่าตัวเอง
เฮ้ยครับตากู
ทีมน้ำนี้น้ำล้างวัว
อ้าวชิบหาย
ทำต่อทำต่อเดี๋ยวดูพ่อทำเป็นตัวอย่าง
ทำเอาใช่ครับ
A few minutes later.
ทุกคนครับล่าสุดจานทีมทายันดินแล้วครับ ดูรอยเลยนะโอ้ด้านที่สองนะครับทุกคนดรีมเมอร์เป็นคนทานะครับ
แล้วตอนนี้ก็ตรงนี้ก็จะต้องวางไม้สูงหน่อยเพื่อให้มัน slope ไปด้านหลังครับแบบเวลาฝนตกมันจะไหลไปด้านหลังมาลุยเลยทุกคนขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม
เย้
พอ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 ดีเลยอ่ะเฮ้ยพอดีเป๊ะ สุด
อุ้ย
อะไร
อะไรไม่เข้าพี่ไม่เข้า
โอ้จานทีมอีกแล้ว
ครับ
เอาเอามาหนึ่งว่ะ
ก็นั้นมาไหนเลื่อนนั้นมาไหน
ดูก่อนใช่
ทุกคนครับพอใส่หลังคาแล้วมันโคตรดี
ข้างหน้านี้ก็ทำเป็นผ้าที่แบบรูดซิปอะ
มันรูดอะ
ฮะ
เออเออ
เออ ครับตอนนี้ข้างในเนี่ยก็เริ่มมีเสียงกล้องแล้วนะครับคือเวลาแบบเราทำอะไรเสร็จที่เป็นสี่เหลี่ยมใช่ปะเสียงมันจะก้องๆนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะทำการทำให้มันเรียบร้อยแล้วเราจะเคลียร์ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาที่นอนมาปูนอนกัน มาปู โอ้โหมันจะเป๊ะเลย โอ้ย
ไม่
อะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็ต่อไปเฉยเลย เสร็จแล้วพี่เสือ เย้
ไปเร็วไปเอาสาวมา
ไปไปฮะ
ข้างในนี้เราอาจจะทาแบบสแลกเป็นเวลาเราพอ
ไม่เป็นไรครับทุกคนครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์แต่ว่าเราก็ทำบ้านนี้ให้เสร็จได้จนพวกเราเนี่ยสามารถนอนได้แล้วหนึ่งคืนนะครับทุกคนครับเฮ้ยทุกคนไปดูที่นอนกันมาแล้ว ไหนเลือกเลยนะเพื่อน
แล้วขอนอกหยิบมุมนี้แล้วกัน
ได้เลยเดี๋ยวเราแอบดู
เออเฮ้ยพี่เสือมาเนี่ยไหม
ตอนเหนื่อยแล้วนายไม่เหนื่อย
เฮ้ยเกิน
เออ
เอ็งว่าพี่ทำไม
เล่นไฟ
นายทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือ
อุลาอุลาอุลากูกู
อุกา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 เบบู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  โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราก็สร้างบ้านแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในนี้ได้ที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก่อนเราจะไปกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามกันหน่อยว่าแต่ละคนเนี่ยประทับใจชอบหรือว่าไม่ชอบหรืออะไรเนี้ยจานทีม
เมื่อกี้ทาสีกับตากับบอด
ทำไมตาบอด
สีกระเด็นเงาตา
แล้วพี่เสือพี่
ชอบที่ทำงานคนเดียว
พวกเราเนี่ยจากที่แข่งกันอยู่อ่ะมาร่วมมือกันเว้ย ช่วยกันทำนู่นทำนี่เหนื่อยทุกคนครับไม่มีใครไม่เหนื่อย
ต่อไปน้องดีมครับน้องดีมว่าไง
ทาสีทาสีทาสีต่อจากจานทีม
จานทีมทาไปสามปืน
นี่เข้าตาเลย
แล้วที่เหลือก็เดินบ่นอย่างเดียวเลย
อ๋อแสดงว่าที่มึงไอ้นี่มึงชอบเพราะว่ามึงทาน้อยอะดิ อ้าวฟุกฟุกชอบตอนไหน
ชอบช็อตตอนไปตอกเสาตอนท่ามกลางฝน
อ๋อ บอกเลยนะว่ามันเสี่ยงจริงปลั๊กที่ต่อไฟอ่ะจมไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วขาน้องตากล้องอ่ะอยู่เงี้ยข้างๆปลั๊กอ่ะแล้วอยู่ดีไฟดับพึบ
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องด้วย
ไม่รู้เรื่องถ้าช็อตก็ไปกันหมดอ่ะทุกคนก่อนนะ
ร่วมร่วมมือช่วยกันทำครับ ชอบตรงนี้ครับแบบสามัคคี
แล้วก็ชอบฉาบปูน
ส่วนตัวผมนะครับผมชอบทุกทุกอย่างที่อยู่ในคลิปนี้เหมือนพี่เสือเลยแล้วก็ชอบตอนที่พวกเราเนี่ยมาจับเข่าคุยกันแล้วก็นั่งตกลงกันว่าเราจะทำกันต่อผมถ่ายคลิปปิดไปแล้วนะแล้วดีมอ่ะมันก็คงจะเซ็งมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วตอนที่ดีมมาร้องไห้ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ดีมันก็ร้องขึ้นมาเลยผมรู้สึกว่าเอ้ยเราต้อง
ใช่ครับ
อยากให้เด็ด
ทำต่อว่ะอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วแล้วพวกผมก็ฮึบขึ้นมาแล้วก็บอกให้ทุกคนกลับมาร่วมมือร่วมใจกันแล้วก็ทำกันจนมันเสร็จนะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับที่มาช่วยกันในวันนี้ขอบคุณพี่น้องเบื้องหลังนะครับผมแล้วก็ตากล้องทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็น้องบิ๊กสโมกน้องบอยน้องแม็กโอเคบิ๊กมานี่อ่า นี่เขาเรียกว่าเบื้องหลังโอเคครับทุกคนครับเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอพักผ่อนกันก่อนนะครับ
ครับผม
เอาเป็นว่านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครั
เดี๋ยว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 พักผ่อนเลยพี่
บ ก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะยี่สิบสี่ชั่วโมงนอนกันที่นี่เริ่มแบบตอนนี้เลย
โอ้
ลุย
โอ้ไม่ไป
ฮัลโหลครับพ่อว่าไงนะ
กลับบ้าน
อะไรนะครับฉีดวัคซีนตอนนี้เหรอครับ
ไปหาเมียก่อนนะคิดถึงเมีย
ฉีดวัคซีนเออฉีดวัคซีนมา
คิดคือ
นี่ก็สามวันสองคืนแล้วนะพี่